กราบสวัสดีครับ ต่อกับซีรีส์ที่แล้วที่ผมเล่นเกม Minecraft แต่ว่าผมลืมอัดคลิปครับ ผมจะเล่นต่อแล้วกันตอนนั้นถึงวันที่ 12นะครับ ผมก็งงนะครับ ว่าทำไมผมไม่ โอ้ผมก็เลยกลับมาดูอีกทีเอ้าผมไม่ได้อัดคลิป เสียดายเลยครับ เดี๋ยวผมไปดูตัวละครให้ นี่ตัวละครผมไปดัดเจ๊ไปเอาไปใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำอย่าไปแต่งดีกว่า ไปกันเลย ดูไหนว่าแมปกู ผมจำได้ว่าแมปที่เนี้ย นี่ ทุกคนดูนี่ดิ ไป Nether ได้อะเพราะว่าผมไปที่ใดผมตายทุกที ผมตกลาวาตายนี่แหละครับ ตายทุกทีอะไปที่ไหนก็ตาย ไปที่ไหนก็ตาย งมไปไก่ตาแตกเย็บ4 ชั่วโมง คำประจำประเตง ทุกคนถ้ามันดูถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบมากๆก็ กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้ก็ไม่มีใครไลค์ผมเลย เอ้ยผิดเหมือง แต่ว่าผมจะพาอะไรไปดูก่อน นี่ไง ไป ปรับโหมดให้ครบทุกโหมดไปไม่ใช่ map นี้ กดออก map โอเค ขออภัยมันไม่ใช่แบบนี้ อ่ะเรา stop รอแล้วกันนะ ขออภัยที่ต้องสร้างโลกใหม่นะครับ ผมหาโลกนะไม่เจอไม่ต้องปรับโหมดนี้ โหมดไม่ต้องปรับ เอ้ย ปรับอยู่ ไม่ต้องปรับ <laughs> โหมดไม่ปรับอันนี้ เปิดให้หมดเลย เฮ้ย ของสุ่มด้วย ของสุ่มด้วย ผมจะใช้แบบนี้ใน game mode 1เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ใน game mode 0ด้วย มันคือสูตรที่ของไม่ตก มี Warden มีอันเนี้ย เป็นสูตรที่ผมแบบ ไม่อยากบอกทุกคนอ่ะ โอเค ปรับให้เหมือนนะครับ แต่มีบล็อก Warden มีอะไรใหม่ขึ้นมา ตกของไม่ตก ปรับให้เหมือนนะครับ มันจะเป็นแบบ โอ้โห บอกพี่กัดบอกที่ FPS ออกบอกอะไรปุ๊บว่าเลย แต่ว่ามันมีแค่คำเดียวนะครับ biome ก็จะมีขึ้น biome Crimson Forest biome เฮียเฮ้ยดีเดี๋ยวใบเบอร์นะ โอเคครับก็คือแบบ ผมไม่รู้ว่า map มันจะเข้าตอนไหนครับ ใช่ เดี๋ยวผม stop ไม่ต้อง stop แล้วล่ะ โอเคครับ ก็สร้างโลกแล้วนะตัว stop ก่อนนะ รับรองว่าเกมนี้สนุกแน่ๆ เฮ้ย เดี๋ยวน้ำไม่ได้เล่น โอเค มีกล่องของขวัญอะเฮ้ยทำไมกล่องมันไม่มีวะ กล่องมันไม่มีอะครับ ทุกคนมันหลอกผมอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วครับ เออเจอละ มันอยู่ตรงนั้นอะ กล่องเนี่ยกล่องอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วกัน โอเคครับ เจอ pickaxe หินด้วย ก็พอใช้นะครับ ขวานไม้ไม่ใช้ โอเค เอาไม้ไป ไม้นี้ด้วยไหมไม่ เอาของกินไปก่อนดีกว่า ที่รู้ๆคือต้องกินแน่ เก็บไว้ เอาไปกินซีซั่นที่หนึ่งผมก็ได้ของรางวัลไปเละเสียงอะไรวะ พี่ครับเฮ้เฮ้เฮ้ครับพี่พี่พี่ เช้าอันแสนสดใส ชื่อกัดอะไรวะ โอเคเดี๋ยวติด กว่าติดเรื่องเสร็จอะ เช้าอันแสนสดใส ทุกคนรู้จักช่องรู้จักฟ้าใสไหมครับ ผมแน่นอนทุกคนต้องรู้จัก ขุดหินต่อโอ้ยอย่าโดน ขุด เราเล่น Minecraft 1.18 ไมค์ปลอมครับ ดูที่ว่าจะเอาชีวิตรอดแบบชีวิตรอดอะแบบของไม่ตกอะไม่หิวด้วยอะไม่ใช่ไม่หิวก็หมดง่ายสุดละ โอเค ก็ได้มา10ก้อน ผมสอนนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากลากของใช่ไหมแนวสับทุกคนกดของมัน แล้วกดที่ข้อครับ แล้วก็กดแบบจิ๊บเลื่อนนะครับ มันก็จะ ให้เราละ แต่ว่า ผมไม่ต้องการ ยุคก่อนผมก็โง่แสนโง่เลย คิดว่ามันลากวางไม่ได้ สุดท้ายผมก็ไปเรียนรู้แล้วมันก็ลากวางได้ โอเคครับ Minecraft ของปลอม ทุกคนอย่ามาถามผมนะว่าทำไมผมเจอ Minecraft ของปลอมผมไม่รู้เรื่องเลยเอา ทุกคนผมใช้แอปนี้นะการอัดคลิปซีซั่นที่หนึ่งถ้ามันดับเองผมก็จะโอเคตัดไม้ตัดไม้โอ้โห วันแรกก็ตัดไม้แล้วคิดดู ไม่ใช่วันแรกมันก็คือ เฮ้ยวันที่เกตปะ แม่งไม่บอกวันด้วยปะเฮ้ย ทานแต่วันหนึ่งเราต้องขาดแทนทานแล้วก็ต้องขุดถ่านไปด้วย บอกเลยว่าขุดทีเดียวได้เป็นล้าน ไพ่ขุดถ่านได้24 44ผมตบมือให้เลยเพราะว่า pickaxe พังก่อนเนี่ย pickaxe เหล็กมันพอไหว ไปดีกว่าผมไม่ขุดถ่านแล้วนะหรอกครับ ตาถั่วตาถั่วไม่คิดตาถั่ว ผมได้ข่าวว่าทางลาดมหาแร่ได้ง่ายกว่า มันก็แยกกับข้อเสียมา พูดช้าอะไรอีกนู่นนี่นู่นนั่นอ่ะ เออ ดูนั่นดิ ผมบุ๋ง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 หาทางขึ้น ทำไมวางมันเร็ววะ เอาลืมไป ผมฟังผิดนี่หว่า ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อี ได้แล้ว เอ้า หวัดดี คิดดู อะไรปาใส่หอก เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไรปา โอเค กูรู้แล้ว มึงมานี่ โอ้โห มึงต้องการกูแบบไหน กูไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า ขอที่รบกวนครับ ขอไปก่อนแล้วนะครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไม่ยุ่งแล้วครับ ไม่ยุ่งกับผีอะดิ ผมจะยุ่ง ผมมีสกิลการหลบหลีกแบบ อิเตตอม ปึ้ง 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 ปี้ โอเค เฮ้ย หอก หอก หอกใช่ไหม โอ้โห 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 ตายมา กูขอตาย มา เออ ขอบคุณ เนี่ย ขอไม่ตก <laughs> โอเคก็ คำนี้ไม่ค่อยโดนแบนนะครับ ก็ผมก็สามารถพูดได้อยู่ โอเคนะครับ ก็ ตัวไหนเนี่ย แต่ว่าทุกคนอย่าไปกดคำสั่งนะ มันผิดกฎธรรมชาติ สวัสดีครับ น้องแกะที่โง่โง่หนึ่งตัว เอ้า ทำไมเขาเป็นลมแดดล่ะครับทุกคน เขาเป็นลมแดดอีกแล้วว่ะ ลมแดดดรอปเนื้อทุกคน น่ะ โอ้โห กวนประสาทปะเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรอะ เพื่อน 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 สวัสดีเพื่อน อย่าเข้าใกล้กู ทุกคน เฮ้ย แกะก็เป็นลมแดด แล้วตัวไหนจะไม่เป็นลมแดดอะ สงสัย Ender Dragon นะ น่าจะเป็นลมแดดไปด้วยอะ ใช่ ผมจะทำซีรีส์กว่าผมจะค่าย ผมจะทำซีรีส์กว่าผมจะได้ Netherite โอเค ไป อ้าว เป็นลมแดดอีกแล้วเพื่อน ทำไมเพื่อนเป็นลมแดดหมดเลยอะ อุ้ย เป็นลมแดด อุ้ย เป็นลมแดด อุ้ย แบบปะ หาทำเล เนี่ย ทำเลนี้ เฮ้ย ผมหาหมู่บ้านดีกว่าไหม สวัสดีครับ น้องมัวหน้าสุดแสนที่น่ากลัว ทำไมน้องมัวหนีผมอะ หนีทำไม ตายแล้ววะ อ๋อ ทำไมเขาเป็นลมแดดกันหมดเลยอะครับ ทุกคนบอกผมหน่อยอะ คอมเมนต์มาหา ก็ถ้าใครมาดูถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด ถ้าชอบมากๆ กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ผมก็บอก เฮ้ย ทำไมกูบอกสองครั้งวะ เฮ้ย เอาเป็นลมแดด เอ้า เอ้า เป็นลมแดด เอ้า อะไรวะ เอ้า เป็นลมแดด เอ้า อะไรวะ อะไรวะ กูงงอะ กูงงหมายถึงคอยงงนี่แหละ คงว่าทำไมเนื้อแกะทำไมมันจะเต็มตัวข่อยหมดแล้ว บ้าบาดับบัน ก็คือผมว่าผมไม่ค่อยมีใครกดไลค์อ่ะ ทุกคนดู ห้ามกด dislike นะ ถ้ากด dislike มือขาดเลยนะ ตอนนี้ผมยังไม่มีเพื่อนที่มา ผมยังไม่มี ตอนนี้น้องติดโควิดอยู่ ผมเลยเล่นกับน้องน้องไม่ได้ ถ้าน้องหายโควิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเล่นกับน้องให้ทุกคนดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งจบคลิป ไอ้เชี่ยนี่ กลับมาที่เว้ย เกียร์เทียมว่ะ โอเค 10 นาที โอเคครับ ก็เป้าหมายซีซั่นแรกก็คือเตียงครับ แต่ว่าผมจะให้มันตอนกลางคืน เราต้องนอนซุกหัวนอนก่อน หรือว่าเราหิวอะ เฮ้ย โอเค ใกล้ค่ำแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่คำสั่งนะ โอเค อร่อย เราฆ่าแกะเยอะบ้างซีซั่นแรก เฮ้ย แกะอีกตัวหนึ่ง ทำไมอ๋อ โอเค เราบอกกวักที่นี่เป็นบ้านแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ โอเค ตามสบายกูเลย อ่ะ โอเค จบ เฮ้ย เดี๋ยวใช้หนังได้ปะ โอเค กูทำอันนี้ก็ได้ ขอวางไว้ไหน ตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะเก็บดาบนะ เก็บดาบ เก็บดาบ อ่ะ พอเก็บดาบปุ๊บ ไถลงมาครับ แล้วก็ชี้ไปด้านบน โอเค โอเค ตังค์อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจบคลิปครับ เดี๋ยวจะกลับจบคลิปนะ กลับจบคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าผมครับเตียงนอนได้แล้ว วู้ โอเคครับ กลับจบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือ นี่ครับ กลับจบคลิปจริงๆครับ ได้เตียงละ ไป ไปกันเลย ไปเลย เร็ว